นักเตะไทยขวัญใจมหาชน
ขอบคุณมากครับสำหรับทุกคะแนนโหวตที่โหวตให้ผมนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติดีใจที่ได้รับ รางวัลขวัญใจมหาชนนี้ครับก็ ขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอเชิญพบกับธีรศิลป์ แดงดาตัวจริงเสียงจริงครับ
ครับก็ ผมว่าถึงแม้ผมอาจจะไม่ยุโรปอะไรครับผมก็อยากพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นอยากเห็นฟุตบอลไทย พัฒนามากกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ครับก็
ภูมิใจอย่างแท้จริงการได้รับการยอมรับนะครับ และก็ขอเชิญคุณทวิพลสุดดารานะครับผู้จัดการ ก็ขอเชิญกับนักฟุตบอลไทยของเราในทุกลีกเมื่อสักครู่นี้เราได้ชม VTR ก็ได้ไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดขอบสนามเลยนะครับ คุณปริวัติ